ค่ะ สวัสดีค่ะช่องมอส
ประกาศตามหาผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงนะคะ
พี่หมอนหาย
อยู่ใส
น้องกำลังสิเช็คซาวด์นะคะ อลิสมานี่ มาฝากแม่ไว้ก่อนมาเอาไปเต้นนะทีนี้ มา มาเร็ว ไปไหนล่ะ มา ไปไหน
เช็คหนึ่งสองอาจารย์ก่อยหนึ่งค่ะ
นี่ไงพี่อิง เนี่ยพี่อิงจะซาวแล้ว มาดูเร็ว
เสียงจากเวทีทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เสียงใคร
สวัสดีครับพี่น้องทางนะครับบางพี่
เสียงใคร เสียงใคร
น้องตลาดลุยสับแฟนๆไกลๆนะครับ
เออเสียงปูโจเหรอ เนี่ยมาดู
ตอนนี้นะครับความสนุกสนานเราก็
พี่อิงเช็คซาวก่อน ง่วงนอนเหรอ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วครับแฟนๆที่อยู่ด้านนอกครับรีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับวันนี้ถือว่าเราเจอกันนะครับวันแรกของการเปิดฤดูกาลของโซนนี้กันแล้วกันนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ครับแสดงอยู่พัทยาเมื่อก่อนจะเล่นอยู่ตลาดกินซ่าลังสิตแฟนๆอัญญะเลยนะครับแฟนๆให้การต้อนรับสนับสนุนอย่างอบอุ่นเลยครับ
ไปทำงานต่อนะลูก ไปเรียนมอไทย
วันนี้หวังว่าแฟนๆที่นี่ชาวบริเวณใกล้เคียงนี่นะครับคงบ่แพ้เมื่อคืนเมื่อก่อนมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะครับวันนี้ความสนุกสนานในรูปแบบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังเสียเริ่มขึ้นแล้วครับในรูปแบบปี
เขายังไปข้างหลังไหม
2568 2569 ครับ มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องได้เลย นะครับอีกเมื่อกี้คือจะรอดแล้วนะครับตอนนี้เราเช็คความพร้อมทุกระบบแล้วนะครับเรากำลังเริ่มต้นแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานเน็ตจอยกุ๊กนะครับแล้วก็ทีมงานปาเปียกครับ789ขอบคุณทีมงานคูเป้ด้วยนะครับ
สอบทนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตา ให้อยู่บนดิน น้ำตาก็ล้นล้นกริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพังด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า ก้าวว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับน้องสาว ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเด้ออายบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนหา มาส่งให้ไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง ที่พา ยัง มาส่งให้ไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง ที่พา สนา มาส่งให้ได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า
ปลายฟ้า
พอมอดเอาอีกบ่ค่ะ โอเคบ่ค่ะ
สักเพลงหนึ่งก็ยังดี
สักเพลงหนึ่งบ่ค่ะ
สักหนึ่งเพลงเอาพี่น้องเดินทางมาแล้วครับตอนนี้อุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวก็เป็นแต่ฟังอยู่
ไหนพี่หญิงร้องเพลงอะไรนะ
เออ
ปลายฟ้าใช่ไหม
ว่าเป็นเบิ่งเลยก็
เมื่อนี้ขายบ่เสียมื่อนี้
ไหนอลิสร้องให้ฟังบ้างเด้อ
โอ้
กำลังสิลงไปขายอีกรอบนึง
สิไปขายอีกรอบนึงบ่
เสียเงินไปไว้ใส่กระดักกระดอดเลย
วิ เงินกลับไปให้ค่าซื้อเสือเขามาตัวเนาะซื้อผ้าเขามาตัวเนาะเอาเสือเขาขายอยู่ทั้งไหนมือนี่
ใส่
อ๋ออยู่หน้าตู้ขายตั๋ว
อยู่ หน้า ตู้ขายตั๋ว
พี่น้องอย่าลืมให้การสนับสนุน
ได้ไหมไอ้ย่างไปใส่ขึ้นมาทำไมทำหน้าที่ทำไมมื่อนี้
เอาถ้ายังได้เสืออุ๋งอิงเด้อครับอยู่ทางหน้าตู้มองขายตั๋วครับซื้อเสือแล้วยัง
เก่งจังเลย ไปทำการ check sound นะ
ได้
เอาซื้อแล้ว
คะ ตอนอุ้งอิงก็
ลายเซ็นน้ำลูกสาว
แจกลายเซ็นมา
ฮ้องเพลงปลาย
ให้ด้วย
ให้ลูกสาวเซ็น
ฟ้านะคะ check sound ว่าหัน
ให้ เอาใส่แล้วกัน
นะคะ
ให้งามๆครับเบิ่งจะได้กับให้ดูเก๋ดูยังไงก็
แม่
มื้อนี้เราอยู่ตลาดช่วยทรัพย์นะคะ
ให้ดูเท่ ดูแล้วมีสไตล์ครับเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ทีม
มื้ออื่นพ้อกันอยู่ตะวัน
มาพอแหลม
งาน
นา
มา
ครับ
เดอะมอลล์
มาหา
ลาการ
เมกะเทนะคะ
พี่หาน้องครับ
งานล่า
ทุกคน
ทาง
ตั้งรอบตัวนี้มา
ตลาดรวยทรัพย์ มา พี่น้องอยู่ภายด้านนอกครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในกันได้เลย อีกไม่กี่นาทีการแสดงของพวกเราก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
คลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง